ร้อยห้าบาทไปเพิ่มไปทีเป็นไงเป็นไงเพิ่มไปที ไม่เข้าหรอเพื่อน มาแล้วล่ะมาแล้วล่ะเพื่อน มาแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะโอ้โห เย้เก้ พันแปดครับเพื่อนพันแปด ได้สิบเคแล้วนะเพื่อนสิบเคแล้วนะ จะพอก็พอได้เลยนะเพื่อนนะ
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันหงอคงนะเพื่อนนะ มา เดี๋ยวเราจะหวดหงอคงกันนะเพื่อนจากค่าย pg เหมือนเดิมนะเพื่อน เหมือนเดิมนะครับ จี จี เจ็ดแปดเก้านะเพื่อนแจกเครดิตอยู่นะเพื่อนสามสิบเครดิต อยากเล่นเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะเดี๋ยวดูอัตราการจ่ายของเว็บเอ้ยเออ มาดูอัตราจ่ายกันเพื่อน ไม่พูดมาก มีอยู่สี่พัน อ้าว ไม่ถึงแล้ว ไม่ถึงแล้วเพื่อนๆอยู่สามพันกว่าบาทนะ ดอกละเก้าสิบบาทเยอะไปวะ จะเล่นได้นานไหมเนี่ยมา เดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูนะเพื่อนนะ เหมือนเดิมนะหนึ่งนาทีเราเปลี่ยนทีนะ พระถังเอ้ยพระถังช่วยหน่อยเด้มาแล้วครับเพื่อน มาแล้วครับเพื่อนพันสองครับสี่พันเก้าครับมาแล้วครับ สวยดิสวยดิ วิ่งมาเด้ วิ่งมาเด้ โอ้โห เฮ้ยได้หมุนซ้ำว่ะ เฮ้ยเฮ้ย สวยดิเพื่อน สวยดิครับ สวยดิครับดอกนี้ ดอกนี้มี ห้าพันได้มั้งผมว่านะ ดอกนี้นะมีห้าพันได้นะเพื่อนนะ ไม่ถึงว่ะ สี่พันห้า นี่แต่นี่ปั่นมาแค่ ห้าหกห้าหก เออน่าประมาณห้าหกหมุนเองนะเพื่อนนะ อืออือหือแต่ละดอก แต่ละดอกจะสิบเคแล้วเพื่อนจะสิบเคแล้วจะสิบเคแล้วอ่ะ อยากให้เข้าอ่ะอยากให้เข้า free spin นะเพื่อน จะโชว์ free spin หน่อยนี่ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้เพิ่ม bet ลด bet เลยนะ ร้อยห้าบาทไป เพิ่มไปทีเป็นไงเป็นไงเพิ่มไปที อืมไม่เข้าอ่ะเพื่อน มาแล้วล่ะ มาแล้วล่ะเพื่อน มาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะโอ้โห เยเก้ พันแปดย้ำเพื่อน พันแปด ได้สิบเคแล้วนะเพื่อน สิบเคแล้วนะ จะพอก็พอได้เลยนะเพื่อนนะ จริงไม่ต้องเล่น ขนาดนี้ก็ได้นะเพื่อน เบ็ดน้อยๆก็มีให้เล่นนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเพื่อน วันนี้เอาแค่นี้ฝ่า เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะเพื่อนนะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้า นะ ไม่มีที่เล่นเข้ามาเล่นด้วยกันนะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ